ปรากฏว่าวันนี้กำหนดจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะเฟสสองจะสตาร์ทตั้งแต่หกโมงเช้า
หกโมงเช้าครับ
เช้า
ถึงห้าทุ่ม
ค่ะ
อืม
ปรากฏว่าแปดโมงคุณผู้ชมไปดูภาพนะฮะที่มีคนเขาแชร์กันปรากฏว่าแปดโมงตรงเขาขึ้นภาพว่าสิทธิ์คงเหลือคือศูนย์ฮะ สิทธิ์คงเหลือคือศูนย์หมายความว่าอะไรหมายความว่าหมดแล้ว
เต็มค่ะอืม
เห็นใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ห้าล้านสิทธิ์ทำไมมันช่างไวเหลือเกินแล้ววิธีการลงทะเบียนเนี่ยคุณผู้ชมฮะผมให้ดูวิธีการลงทะเบียนก่อนเอาจริงๆคนดูบอกไม่ต้องสอนฉันก็ได้เพราะฉันกำลังเครียดอยู่
อืม
ครับ
ดูหน่อยฮะดูหน่อยวิธีการลงทะเบียนเนี่ยนะฮะคนละครึ่งเข้าเว็บไซต์
ค่ะ
คนละครึ่ง
ดอท คอม
แล้วหลังจากนั้นรอรับ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังถูกไหมฮะเพราะมันต้องผูกกันน่าสนใจก็คือวันนี้แปดโมงห้าล้านสิทธิ์เต็มเอียด
ใช่
อืม
คุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าเกิดอะไรขึ้นไปดูโลก Twitter แฮชแท็ก ดีแทค ขึ้นติดเทรนด์อันดับหนึ่ง
ค่ะ
ถามว่าปกติค่ายมือถือเนี่ยไม่ค่อยขึ้นเทรนด์แต่ขึ้น ดีแทค ฮะอันดับหนึ่ง
ครับอืม
นั่นมาจากผู้ใช้ลองดูความเห็นผู้ใช้หน่อยนะฮะผู้ใช้หลายคนบอกว่าเขากำลังจะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองปรากฏระบบล่ม
ค่ะ
ถึงขนาดที่ว่าทำให้ผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยเขาพลาดการลงทะเบียน
อืม
คุณผู้ชมฮะพอมันพลาดการลงทะเบียน ดีแทค เขาเขียนข้อความขออภัย
ค่ะ
ดูข้อความขออภัย ดีแทค ขึ้นมาเต็มๆหน่อยสิฮะ
การแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนค่ะ
นี่ คุณผู้ชมฮะทันทีที่เกิดปรากฏการณ์นี้
อืม
ผมเปรียบเทียบภาพให้ดูหน่อยภาพที่ลงทะเบียนสำเร็จภาพมันจะเป็นยังไงให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ภาพที่ลงทะเบียนสำเร็จเนี่ย นี่
นี่ ระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียน แล้วนะคะ นี่ด้านขวา
สำเร็จแล้วรอรับ เอสเอ็ม
ใช่
เอส ยืนยันภายในสามวัน
อืม
นี่คือลักษณะคนลงทะเบียนสำเร็จ
ครับ
คนลงทะเบียนไม่สำเร็จมันจะขึ้นยังไงดูนะฮะ
นี่ นี่ไม่สามารถเข้าไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ เนื่องจากสิทธิ์ของโครงการเต็มแล้วนะคะ
นี่ คุณผู้ชมฮะ พอมันเกิดระบบล่ม
อืม
ทุกคนก็เลยบอกอ้าวแล้วยังไงอ่ะอ้าวแล้วฉันตื่นมาตั้งแต่ก่อนตีห้าหวังจะมาลงทะเบียน
ครับ
ปัญหาการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองอย่างที่บอกคือเข้าไปสมัครรอรับรหัสแล้วเครือข่ายเขาก็ล่ม
อืม
สุดท้ายไม่ใช่แค่เฉพาะ ดีแทค ฮะแอปก็มีปัญหาก็คือแอปเป๋าตังล่าสุดครับวันนี้
อืม
ดีแทค เลยนะฮะเข้าชี้แจงกับกสทช.คุณนพจรส
ครับคือทางด้านของกสทช.เองนะฮะเรียกทางผู้บริหารดีแทคเข้ามาชี้แจงก่อนนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับเพราะมันทำให้ประชาชนเนี่ยนะฮะเสียสิทธิ์นะครับถูกนะฮะตัดสิทธิ์ตรงนี้ไปนะครับซึ่ง หลังจากมีการชี้แจงฮะเรียกเข้าไปตอนบ่ายสองครึ่งนะครับพูดคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะทางด้านของกสทชเองนะครับคุณผู้ชมครับก็ออกมาชี้แจงฮะนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลนะครับรักษาการเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติบอกว่าทาง ดีแทค เขาพยายามให้เหตุผลกับกสทชบอกว่ามันเกิดจากระบบฟิลเตอร์หรือที่เรียกว่าระบบคัดกรองลูกค้านะฮะที่ ดีแทค เนี่ยจะต้องดึงข้อมูลออกมาเพื่อมาทำรหัส โอ ที พี แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส กลับไปแต่ระบบรับส่งข้อมูลเนี่ยมันขัดข้องเอาง่ายๆฮะมันก็เลยทำให้ลูกค้าหรือประชาชนที่ใช้โทรศัพท์สัญญาณเครือข่าย ดีแทค เนี่ยไม่ได้รับ โอ ที พี สักทีก็เลยทำให้เสียสิทธิ์นะครับซึ่งตอนนี้นะฮะอยู่ระหว่างการไล่ตรวจสอบนะครับว่ามีลูกค้า ดีแทค เนี่ยลงทะเบียนผ่านไม่ผ่านกี่คนยังไงเพื่อที่จะให้ ดีแทค เยียวยาส่วนนี้ลองไปฟังกสทช.ดูฮะ
ปรากฏว่าทางฟิลเตอร์ของทาง ดี แทค เองเกิดระบบขัดข้อง ไม่รับข้อมูลไม่รับ เอส เอ็ม เอส ที่ทางที่ได้รับส่งมา ก็เลยทำให้ลูกค้าไม่สามารถได้รหัส โอ ที พี นะครับพอไม่ได้รหัส โอ ที พี ก็ ก็เกิดการเสียสิทธิ์ในการที่จะลงทะเบียนไป ทางกสทชเอง
คือเหมือนกับเวลาคุณผู้ชมลงทะเบียนเนี่ยเขาจะให้กรอกเลข ซึ่งก็เรียกกันว่า โอ ที พี ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรหัสเนี่ยมันจะต้องผ่านเข้ามือถือก็คือถ้าใครใช้
ครับ
ดีแทค มันไม่มา เพราะมันเกิดปัญหาล่ม
อืม
เอาจริงๆคุณผู้ชมฮะ ถ้าเป็นภาษาทางการเราฟังไม่รู้เรื่อง เราแค่อยากรู้อย่างเดียวล่มแล้วคุณจะชดเชยยังไงล่าสุดวันนี้ผู้บริหารเขาเข้าไปพูดคุยเลยนะครับ
อืม
คุณณฤพลรัตนสมาหาร ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานรัฐกิจสัมพันธ์บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือว่า ดีแทค ยืนยันนะฮะ ดีแทค พร้อมจะเยียวยาครับคุณผู้ชมฮะ ให้กับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบทุกคนฮะ นี่คือคำสัญญาจาก ดีแทค เนี่ยนะฮะฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ผู้ใช้บริการรายใดก็ตามที่เสียสิทธิ์ในการใช้บริการในช่วงนั้นนะครับเราชดเชยให้แน่นอนในรูปแบบต่างๆเช่นจะให้ minute หรือ Data เพิ่มเติมหรืออย่างน้อยก็คือไม่คิดเงินอันนี้แน่นอนเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่เราเข้าใจว่าในช่วงเช้าที่เกิดเหตุในบริการหลักไม่ได้มีปัญหานะครับส่วน
ล่าสุดครับผู้ชมฮะทนายรณรงค์เนี่ยนะครับเดินทางไปดำเนินคดีนะฮะกับทางค่ายมือถือที่สภ.ปากเกร็ดกรณีไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้แล้วก็ปรากฏว่ารหัสก็ไม่มาถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
จนทำให้หลายคนเสียสิทธิ์ทนายรณรงค์บอกเลยเนี่ยนะเมื่อเช้าผมตื่นขึ้นมา ด้วยความเคารพพี่รณรงค์ลงด้วยเหรอทะเบียน
ลงด้วยค่ะ
เอาลงด้วยนะฮะต่อให้
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นทนายดังก็ลองทดสอบเหมือนกัน
ครับ
อา
พี่รณรงค์บอกว่าผมลงทะเบียนก็ไม่สามารถลงได้ผมนั่งรออยู่สองชั่วโมงมี เอส เอ็ม เอส บอกว่าการลงทะเบียนเต็มถ้าให้บริการไม่ดีทาง ดีแทค จะชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรทำไมปล่อยให้ประชาชนมานั่งรอคือมุมหนึ่งเอาจริง ดีแทค บริการดีเขาก็เยอะแต่ขณะเดียวกันวันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่
ครับ อืม
คำถามคือเยียวยาเยียวยาอะไรไม่คิดเงินไอ้ตอนทำระบบเนี่ยยังไงก็ไม่มีสิทธิ์จะคิดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่มันคือ สามพันห้าร้อย ที่ทุกคนจะได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบถูกไหมฮะ
อืม
ค่ะ
คำถามคือจะชดเชยอย่างนี้หรือเปล่าซึ่งทนายรณรงค์บอกคุณจะชดเชยยังไงเพราะค่าเสียหายคือ สาม พันห้าร้อย ทนายดังบอกผมจะฟ้องแน่ฟังเสียงหน่อยฮะ
ดำเนินคดีนะครับลงประจำวันไว้ให้ทางเป็นหลักฐานเพราะว่าเดี๋ยววันสองวันนี้จะไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินให้ดำเนินคดีผ่านไปที่กสทช.ดำเนินคดีกับ ดีแทค กรณีไม่สามารถให้บริการรับ โอ ที พี ในการลงทะเบียนคนละครึ่งได้เพราะเมื่อเช้าผมตื่นแต่เช้ามาเนี่ยผมก็หวังจะได้ตังค์ สามพันห้าร้อย บ้างเนี่ยไปลงทะเบียนแล้วมันก็ลงไม่ได้ ปรากฏนั่งรออยู่สองชั่วโมง เอส เอ็ม เอส กว่าจะวิ่งมาแต่ว่ามันก็เต็มแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้ช้ำใจมากเลยครับเนี่ย
อ๋อนี่เป็นเป็นของทนายเอง
ของผมเองเลยช้ำใจมากเลยนั่งกดตั้งสองชั่วโมงครึ่งเนี่ยถ้าให้
คุณผู้ชมฮะอันนี้เอาพูดกันตามตรงนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นหรือทำให้ขำ
ครับ อืม
ผมเคยไปเจอชาวบ้านที่เขาลงทะเบียนคุณเชื่อไหมบางทีตื่นตีสี่มานั่งรอจิ้มเลยถึงแม้ว่าเปิดหกโมงถูกไหมฮะเพราะ
ครับ อืม
ค่ะ
คนที่เขาไม่ได้อ่ะไม่ได้มีสตุ้งสตังค์เขารอสิทธิ์นี้จริงๆรัฐบาลโดนดราม่าเหมือนกันนะฮะเช่นวันนี้โดนตั้งคำถามผมเล่าย่อๆเลยด้วยเวลาอันจำกัดบางคนบอกทำไมไม่แจกทุกคนล่ะถูกไหมฮะทำไมต้องให้มาแย่งชิงสิทธิ์กันแบบนี้แต่เอาแหละเมื่อมันเกิดปัญหานายกรัฐมนตรีเห็นบอกเตรียมจะเปิดเฟสใหม่เหรอคุณนพจรส
ครับ ครับคือประเด็นหลักๆที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงนะฮะว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยมันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆนะครับ ประเด็นไหนที่มันมีค่าใช้จ่ายที่รัฐสามารถเข้าไปช่วยได้ก็พยายามจะทำเต็มที่เพื่อที่จะให้ระบบเงินมันหมุนเวียนนะฮะถามว่าหลังจากนี้เนี่ยมันมีหลายคนที่ตกหล่นไปลงทะเบียนไม่ได้ท่านนายกบอกเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะก็จะมีเฟสสามและเฟสสี่ที่จะตามออกมาแต่ก็ขอให้มันผ่านไปทีละระยะระยะนะครับอ่ะลองไปฟัง
อ่า